เอาเลยขอบคุณมากค่ะ
โฟกัสเปิดตัวนิดนึง
โอเค
โอเค
พร้อมนะ อ่ะต้าวหยองจ๋าวันนี้ได้ข่าวมาว่าเหมือนทำตัวไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีประกบนางงามด้วย
ไป
ก็ มันก็ประกบแต่ก็รู้สึกว่า อืม
เออ
เออคือยังไงแล้วประกบแล้วพี่เขาน่ารักปะ
<laughs> น่ารักครับผมน่ารักทุกคนเลยครับผมมีแต่คนขาวๆทั้งนั้นเลย
อ่าไม่แล้ววันนี้บอกได้ไหมคะว่าประกบกับนางงามคนไหน
น่าจะมิสแกรนด์สุรินทร์ครับผม
โอ้ย
เออ คณาวอริโอ
เฮ้ย
แต่แต่ไม่แต่แต่ไม่ได้
คณา
เออ
ร้องเพลงนะแค่แบบเดินออกมาแล้วก็อยู่ใกล้ๆกันเฉย
เอ้ยแล้วส่วนตัวได้ติดตามมิสแกรนด์สุรินทร์บ้างหรือยังคะ
อ๋อ อ่า
ก็มีติด
เขาชื่อคณา
ได้พูดคุยกันไหมอ่ะบนหลังเวที
ก็ไม่ได้ค่อยคุยกันครับผมเพราะว่ายังไงอะต่างคนต่างมีหน้าที่นะครับ
อืม
อ่า
อ๋ออื ม
แล้วอย่างวันนี้ต้าวหยองมาร่วมเป็นคณะกรรมการในการเลือกหมอลำด้วยไหมคะ
วันนี้ วันนี้น่าจะไม่นะครับ เพราะว่ารอบรอบก่อนก็คัดไปแล้ว
ค่ะ
เออ
อย่างรอบก่อนที่คัดไปเนี่ยถูกใจอะไรใครเป็นพิเศษไหมหรือว่ามองเห็นนางเอกคนใหม่ในวงเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าผมถูกใจก็น่าจะเป็นพี่เดียน่าครับผมศรีสะเกษ
อ๋อก็อาจจะได้ร่วมงานกับพี่เดียน่า
อืม
ใช่ไหม
ก็น่าจะได้ร่วมอยู่แล้ว <laughs> เพราะว่าพี่เขาไปขึ้นเวทีน่าจะสองรอบ
<laughs>
เออ
อืม
อ๋อ
เคยเคยไปขึ้นแล้ว
ใช่ครับผมเคยไปขึ้น
แล้วมีแววยังไงบ้างที่จะได้
พี่เขาในความรู้สึกผมนะครับที่ที่ผมฟังพี่เขาก็
ค่ะ
ถ้าเป็นนางเอกเป็นเป็นได้เลย
ค่ะแล้ว
อ๋อ
อืม
เพราะพี่
แล้วอย่างแล้วอย่างสแน็คล่ะ
พี่สแน็คนี้ต้อง แบบโจโจะอะครับผมเป็นหางเครื่องให้ได้เลย
เอ
เออ
<laughs>
อเพราะเป็นหนังเครื่องให้สแน็คเลย
มันมัน
อืมแล้วแล้วพ่อยังได้มีการแบบเปรยอะไรกับเราไหมว่าแบบถูกใจใครเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ไหมในเจ็ดคนอย่างเงี้ย
มีการพูดคุยกัน
ก็พ่อก็ไม่ได้บอกอะไรครับพ่อก็น่าจะมีครับแต่ไม่กล้าไม่กล้าบอก
<laughs>
แต่เหมือนพ่อบอกว่าก็อยากได้คนที่แบบว่าพร้อมร่วมงานทันทีเลย
เออ
ใช่ครับพ่อบอกว่าเอาถ้าจะเอานางงามเป็นเอ่อนางเอกหมอลำ
อืม
เอาแบบเหมือนพี่นาราแดนนะจให้มันจบฤดูกาลอะไรประมาณนี้แหละ
อ๋อ
อย่างปีที่แล้วเลยที่แบบว่าได้นาราแดนมาแล้วอย่างต้าวหยองร่วมงานกับนาราแดนเป็นอย่างไรบ้าง
<laughs> คือพี่นาราแนนเก่งมาก
ค่ะ
อืม
คือตอนไปไปตอนแรกอะพี่เขายังเก่งๆอยู่แต่พอเริ่มไปสักพักคือประสบการณ์มันมันสอนไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
พี่เขาก็ ใส่มงเองเอ้ยใส่เอ่อผมอะไรเองทุกอย่าง
อ๋อ
หมายถึงว่าพร้อมพร้อมเป็นนางเอกได้
ใช่ครับ
อืม
ก็กลายเป็นดาวรุ่งในวงระเบียบคนอีกคนหนึ่งเลย
อืม
ค่ะ
อ่ะทีนี้มาผลงานเราบ้างละครตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ละครตอนนี้ก็ของผมถ่ายไปแล้ว ยังไม่ถึงครึ่งเลย <laughs> ถ่ายไปแล้วยังไม่ถึงครึ่งเลยครับ
เออ
ยากง่ายยังไงละครกับหมอลำแตกต่างกัน
มัน มันก็ยากตรงที่ character
อืม
ซึ่งผมหลังจากที่เป็นแบบเด็กขี้ดื้ออะไรประมาณนี้ต้องกลายมาเป็นตำรวจ
อ่า
อ่า
ตำรวจแล้วมาต้องมาปลอมตัวอีก
อ่า
แต่น่าจะสักไม่ใช่
แต่งเป็นผู้หญิงด้วยเออ
ใช่ครับผมแต่งเป็นผู้หญิงด้วยคือตอนไปถ่ายโปสเตอร์อะพี่เขาไม่ได้บอกเลยครับว่าต้องแต่งหญิง
เออ
ใส่ชุดตำรวจใส่ชุดหมอลำถ่ายโปสเตอร์พอมาถึงถ่ายวันแรกเชิญคุณต้าวหยองไปแต่งหญิงครับฮะอะไร
<laughs> ได้เห็นแบบพี่เบิ้ลก็มีแซวลงไอจีส่วนตัวด้วยเหมือนกัน
ผมรู้เลยว่าพี่เบิ้ลมาถึงต้องทำยังไงผมก็เลยตั้งกล้องรอ
เออ
<laughs> พอตั้งตั้งรอปุ๊บเอาแล้วลวนลามเลย
เออ
เออ
แล้วเป็นไงพอได้แต่งเสร็จแล้วเราแบบว่าเรามองตัวเองไหมแบบเออเราก็สวยเหมือนกันอยู่นะเออ
ได้ไหมทางนี้ได้ไหม
ก็ได้อยู่นะครับเออ
อ่า
เขินไหมต้าวหยองพอแต่งออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ย
มันก็เขินครับแต่ด้วยความที่แบบมันเป็น character ที่ต้องปลอมตัวเราก็ต้องเล่นให้สมบทบาท
จริงๆตอนนี้เริ่มชินกับในเรื่องของบทบาทการแสดงไหมคะต้าวหยองแบบเราเล่นเก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหลายคนชมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
คือก็ก็นิดนึง <laughs> แต่ไม่ถึงกับมาก
อืม
เออ
เออ
ปีนี้จะมีการแบบไปเรียนการแสดงเพิ่มไหมคะ
<laughs> ก็รอปิดฤดูกาลครับผมก็น่าจะไปอีกครับเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าคือยังไงเราเราเรียนน้อยน้อยไปอย่างเงี้ยเรายังไม่รู้ว่าอันไหนเป็นไหนแก้สถานการณ์เกี่ยวมองกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องมีเพิ่ม
อืม อ่า อ่าต้องอยากเห็นว่าระเบียบวาทะศิลป์มีการประประกาศรับสมัครแดนเซอร์เนาะอันนี้เราจะมีส่วนในการแบบช่วยพระเอกคัดเลือกด้วยไหม
ก็จะมีทีมแอดมินนะครับผม
อืม
ก็ต้องว่าสอบถามว่าอายุกี่ปีเราจะรับอายุสิบห้าปีขึ้นไปซึ่งเรียนจบแล้ว
อืม
เรียนจบแล้วแล้วก็ก็จะมีแบบว่าอัดวิดีโอส่งส่งคลิปมาว่าแนะนำตัวอย่างงู้นงี้งั้นถ้าได้เราก็จะเขียนปุ๊บปุ๊บปุ๊บว่า
ค่ะ ค่ะ อ่า
รอวันวันเปิดวงอีกรอบหนึ่ง
แต่หนึ่งในนั้นจะมีเราจะต้องเป็นคนที่ checklist ที่น้องๆที่เข้ามา
ไม่ ไม่ครับผมคือเราไม่ได้ fix ว่าต้องเต้นเก่งต้องแบบมีทักษะมาก่อนคืออย่างผมมาจากศูนย์ผมก็มาเรียนรู้เอาข้างหน้าเอาอย่างเงี้ย
ค่ะ แต่จริงๆปีนี้เนี่ยอย่างในเรื่องของท่าเต้นไวรัลมากๆเปิดฤดูกาลนี้
อ่า
หลายคนเอาไป cover เต็มเลยเห็นไหมคะต้าวหยอง
ก็เห็นครับผมก็ดีใจนะครับที่ทุกคนแบบมาเต้นร่วมแบบให้คนรู้จักเพิ่มขึ้นรู้จักหมอลำเอง
คือเป็นท่าเปิดใช่ไหมเขาเรียกท่าเปิดใช่ไหม
ใช่ครับถ้าเปิด
คือแปลว่าตอนนี้ฤดูกาลนี้ถ้าจะเปิดในวงระเบียบก็คือต้องเป็นท่านี้เลย
ใช่ครับแต่ไม่รู้ว่าจะถึงฤดูกาลหน้าไหม
อย่างปีนี้เราจะมีมีเพลงเป็นของตัวเองเพื่อที่จะร้องในฤดูกาลนี้ด้วยไหมคะ
<laughs> ฤดูกาลนี้ยังครับผมแต่มีติดต่อ
เขาเอ๊ะยังไม่ให้ร้องเหรอ
แต่มีติดต่อไปทำเพลงแต่ไม่รู้ว่าจะพอไหม
อ๋อมีติดต่อแล้วจะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วตอนนี้ก็คือคุยแล้ว
น่าจะ <laughs> คุยแล้วครับผมรอแค่แบบไกด์เพลง
แล้วเห็นเนื้อเพลงแล้วยัง
ยังครับ
<laughs> ก็เป็นเพลงเร็วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจังหวะโจ๊ะโจ๊ะกันมัน
<laughs> ใช่ใช่ครับ
อืม
อ่ะให้ต้าวหยองฝากผลงานหน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝากผลงานด้วยนะครับผมไอ้หนุ่มรถไถนะครับผมเป็นเรื่องแรกนะครับผมละครเรื่องแรกเลยก็ว่าได้ซึ่งละครเรื่องนี้นะครับผมเป็นบทที่ท้าทายมาก ท้าทายแล้วก็ มันแบบ ให้ประสบการณ์ผมไปในอีกแบบหนึ่งที่จะต้องแบบเปลี่ยนจากตำรวจมาแต่งหญิงต้องมีแต่งอันนู่นนี่อีก ซึ่งไม่ใช่แบบว่าแบบเราเล่นไปแล้วก็เล่นจบไปเลยอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ต้องแบบมาเล่นแบบดูในหน้ากระจกตัวเองว่ามันเหมือนไหมมัน จะเข้ากับ character ได้ไหมอะไรประมาณ
จะได้ดูเมื่อไหร่อะฮะ
อันนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันครับ
อ่าต้องรอติดตาม
ใช่
โอเ
โอเค
โอเค
ค
อินเสิร์ตก่อนนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ insert ก่อนนะ